สบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนนั่นอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็คือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เข้าไปเบิ่งที่ว่าพนักงานไฟฟ้าเนาะ ก็คือ 2-3 มื้อก่อนนั้นบ่าวอ้วนก็ได้เข้าไปพัวพันทางห้องการไฟฟ้าเนาะ ว่าให้เข้าไปกวดเบิ่งเนาะ นะ ระยะทางที่ว่าเฮาจะต่อไฟเข้าเฮือนของนางยัดนะเนาะ ฉะนั้นในมื้อนี้ทางห้องการไฟฟ้าเขาเจ้าก็ ทางพนักงานเขาเจ้าก็ได้พัวพัน ติดต่อพัวพันมาทางบ่าวอ้วนเนาะ บ่าวอ้วนก็สิได้เข้าไปเบิ่งเนาะ ว่าเขาเจ้านี่คิดไล่แบบใดเนาะ แล้วก็ระยะห่างจากเสาไฟและไปหาเฮือนนางยัด มันจะมีระยะยาวส่ำใดเนาะนะเนาะ สมมุติว่าจะรายละเอียดมันจะเป็นแบบใด เฮาก็คอยไปติดตามชมอยู่นำกันอยู่ในคลิปนี้ได้เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะนะ ก็ที่จริงแล้วภารกิจนี้มันก็จะเป็นของบ่าวลี่เนาะ แต่ว่าบ่าวลี่เพิ่นนั่นติดภารกิจอื่นๆ ก็เลยแนะนำให้กับบ่าวอ้วนนี่เนาะ ให้ทางบ่าวอ้วนนี่ให้ไปพัวพันทางห้องการไฟฟ้า แล้วก็ให้เข้าไปเบิ่งเนาะ แล้วก็ให้เขาเจ้า ให้ทางนาบริษัทไฟฟ้าเนาะ ให้เขาเจ้าคิดไล่เบิ่งเนาะ ว่ามูลค่ามันสิหมดส่ำใดนะเนาะ มันสิหมดส่ำใด น้อยหลายส่ำใดเนาะ เฮาก็คอย เพราะว่ารายละเอียดบ่าวอ้วนก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาส่ำใดเท่าใดเนาะ ก็บ่าวอ้วนก็ได้ไปตามคำแนะนำที่ว่าบ่าวลี่ได้แนะนำให้กับบ่าวอ้วนมาเนาะ ว่าให้ทางพนักงานเขาเจ้าเข้าไปเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิบ่เว้าหลายอย่าห่างพ่อแม่พี่น้อง ออกเดินทางกันเลยเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วเนี่ยก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่าเฮือนของน้องยัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง แล้วเนี่ยก็ใช้ทางพนักงานเนาะ เป็นพนักงานไฟฟ้าลาวเนาะ ให้เขาเจ้านี่มาคิดไล่ระยะ คิดไล่ระยะห่างแต่ต้นเสาไฟหาเฮือนของนางยัดพี่น้อง นี่ ไกลเติบเลยเนาะ กะประมาณจักร้อยนะ
เส้น 100 เมตร
เส้น 100 เมตร อ๋อ พี่น้องเนาะ ลุกจากเสาไฟมาหาเฮือนของนางยัดนี่ประมาณ 100 เมตรพี่น้อง ประมาณ100 เมตรเนาะ อันนี้ก็ ทางพนักงานเขาเจ้าก็ได้ลงมากวดกาเบิ่งเนาะกวดกาเบิ่งก็เขาเจ้าก็สิได้คิด กลับไปห้องการสิได้ไปคิดไล่ มูลค่าที่ว่า จะมาต่อไฟเข้าเฮือนนางยัดนี่หมดเท่าใดเนาะ ทั้งอุปกรณ์ ทั้งมันหยังนะเนาะ แล้วเขาเจ้าก็ยังสิมาแจ้งภายหลังตืมเนาะอันนี้เขาเจ้าก็ลงมาสำรวจกวดกาไปก่อนไว้พี่น้องเนาะ ระยะ ห่างนี่100 เมตรพี่น้อง สมควรเนาะ พี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่อ้วนก็ว่าสิเข้าไปหานางยัดเนาะ สิมาบอกนางยัดเนาะเพราะว่า เขาเจ้าก็ได้มาเบิ่งเนาะแต่ว่ามาแทกที่ว่าไฟ แทกที่ว่าจะดึงไฟเข้ากันเนาะแต่ว่า นางยัดเพิ่นใส่กระแจอยู่พี่น้องเฮือนเพิ่นน่ะส่วน น่าจะบ่อยู่เนาะแต่ก็มีชาวบ้านนี่ มาตักเอาน้ำเนาะพี่น้องเนาะชาวบ้านมาตักเอาน้ำที่จะไปใส่พี่น้อง น้ำบาดาลเพิ่นใส่เนาะ เพิ่นบ่อยู่เลยพี่น้องเนาะอัดตู้อยู่เนาะ <laughs> ชาวบ้านมาตักน้ำเนาะ สบายดีแม่เนาะ สบายดี อายเปล่า <laughs> เพิ่นอายเพิ่นบ่เคยเนาะ ยัดบ่อยู่ไปใส่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ โอ้ มื้อเช้าเพิ่นก็อยู่อ่ะ บ่มื้อเช้านี่ก็อยู่อ่ะ อยู่ แต่ตอนสายนี่บ่เห็นเนาะ อ๋อเพิ่นสิออกไปลิ้นบ่เนาะ เพิ่นสิออกไปลิ้นนะพี่น้องเนาะหรือว่าไปซอก หากินเนาะพี่น้องเนาะ ชาวบ้านเขาเจ้ามาตักน้ำพี่น้องเนาะน้ำคือออกหน่อยแต่น้ำนี่มันออกจนนี่แหละบ่ออกหลายเนาะ
ตอนเช้าก็ออกหลาย
ตอนเช้าออกหลาย เออ ตอนเช้าออกหลายตอนสายนี่เราออกหน่อยเนาะโอ้ คนมาตักหลายก็มันสิหมดแล้วบ่เนาะ
มันออกหลาย
โอ้ พี่น้องตอนนี้น้ำออกหน่อยมื้อเช้าเราออกหลายเนาะมื้อสายมาเบิดซ้ำนี่เราออกหน่อยพี่น้อง ก็คือน้ำอยู่ในบ่อก็น่าจะหมดลงนะพี่น้องเนาะมันยังออกหน่อยเนาะ
แก้วหัก
นางยัดบ่อยู่เนาะก็คันถ้าว่าเพิ่นอยู่ก็ สิได้บอกเพิ่นนะแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่อยู่เพิ่น ไปอัดตู้ใส่กระแจหมดพี่น้องเนาะ พี่น้องนี่ เพิ่นใส่กระแจกันยังคักเลยพี่น้องนี่ โอเคพี่น้องเนาะ มื้อหน้าหลังจากที่ว่าเขาเจ้าคิดไล่ราคาเนาะ ที่ว่าจะดึงไฟกับเฮือนของนางยัดเนาะ มันหมดเท่าใดเนาะนะ แต่ ความจริงแล้วเนาะ ราคามันเท่าใดบ่อ้วนก็ยังบ่ฮู้ตอนที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมา ให้ ที่ว่าจะต่อไฟเข้าเฮือนของนางยัดนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ บ่าวลีเพิ่นก็บ่ได้ระบุเนาะว่าเพิ่นฝากมาเท่าใดเนาะนะ เพิ่นก็ได้แนะนำให้กับบ่าวอ้วนนี่แหละเนาะ ให้เข้ามาพัวพันทางอันน่ะห้องการไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ให้เขาเจ้านี่ลงมาวัดแทกเนาะ ฉะนั้นบ่าวอ้วนก็ได้เข้ามาตามที่ว่าบ่าวลีแนะนำเนาะ ก็ซึ่งว่าบ่าวลีเพิ่นก็บ่ทันเนาะ เพิ่นก็ได้ไปทำภารกิจอยู่บ่อนอื่นเนาะ ก็คือเพิ่นก็ได้แนะนำให้กับบ่าวอ้วนนี่มา ให้พนักงานเขาเจ้าลงมาก่อนเนาะ เป็นแนวใดแล้วก็ทางบ่าวลีเพิ่นก็จะเป็นคนเคลียร์เนาะว่าหมดเงินเท่าใดเนาะนะ บ่าวลีเพิ่นก็จะไปเป็นคนที่ว่าแล่นเรื่องเองเลยเนาะ แต่อันนี้ก็บ่าวลีเพิ่นก็ให้บ่าวอ้วนนี่เอาพนักงานเข้ามาสัมภาษณ์เบิ่งก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ก่อนเนาะ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปใดหรืออยู่ไส เฮาก็ขอติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง